สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปุ๋ยปุ้ยนะคะปุ๋ยปุ้ย The Exclusive Motors ค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยจะมารีวิวรถค่ะ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าปุ้ยไม่ได้เป็นคนเดียวไงเพราะวันนี้นะปุ้ยมากับนี่ผู้จัดการของปุ้ยนั่นเองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ผมหมู อี เอ็กซ์ นะครับที่ได้ยินได้รู้จักกันอยู่บ้างแล้วนะครับ วันนี้มากับเจ้าแม่ยูทูบเบอร์
เจ๊ปุ้ยค่ะ คนงานบางใหญ่นี่เองค่ะ
<laughs> ชื่อ คนงานบางใหญ่นะ
วันนี้นะคะปุ้ยกับพี่หมูจะมารีวิวรถด้านหลังเลย
ครับ
ก็คือเจ้าตัว NISSAN X-Trail นั่นเองค่ะเพื่อนๆ
โอ้โห คันใหญ่นี่เหมือนคนงานบางใหญ่เลยป่ะ
เอ้ยไม่รู้อะไรใหญ่กว่ากันเดี๋ยวนี่มาดูก่อนดีกว่าว่า
<laughs>
ตัวนี้นะคะว่ามันมีดีตรงไหนที่ปุ้ยกับพี่หมูนะคะ
ใช่
ต้องมานำเหนอเลย ก็คือว่าคันนี้บอกเลยขับสี่นะเห็นแบบเนี้ย
ใช่ อ่ะ
อ่า
โอ้
แล้วดูดิไม่ว่านะคะนี่สีเดิมโรงงานทั้งคัน
ครับ
พี่หมูไม่บอกเลยนะรถของปุ้ยเนี่ยสีเดิมโรงงานทั้งคันเลย ไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำก่อใหม่
ครับ
อันนี้ปุ้ยมั่นใจเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะเรานะมีเอกสารมีทีมงานมีคนตรวจสอบให้เรียบร้อยแนบเลยเป็นลายลักษณ์อักษรเลยเพื่อนๆสบายใจได้แน่นอนเลยนะซื้อรถที่ The Exclusive Motors เนาะมาเดี๋ยวเราไล่มาดูกันก่อนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวปุ้ยเปิดเดี๋ยวปุ้ยเปิดตรงนี้ให้พี่หมูดูพี่หมูรอดูนะ
อ่าโอเค โห มานะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าคันนี้ NISSAN X-Trail คันนี้ เครื่องยนต์ สองพัน ใช่ไหมปุ้ย เครื่องยนต์ สองพัน นะ
ใช่ค่ะ
นะ
ตัว V
ไม่ได้ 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 สองพัน บาทนะ เครื่องยนต์ สองพันนะ
เครื่องสองจุดศูนย์ค่ะคันนี้ใช่ค่ะ
เครื่องสองจุดศูนย์ นะโอเค นะ มาด้วยรูปลักษณ์นี่ต้องบอกเลยว่าสวยไหมปุ้ย
สวยมาก
สวยเนาะ
จริงๆปุ้ยเทียบไม่ได้นะปุ้ยกับรถไหนสวยกว่ากัน <laughs> ถือว่าสูสีแล้วกันคันนี้ได้ลมสปอร์ตด้วยแล้วที่สำคัญนะมันเป็นขับสี่นะคะเพื่อนๆขับสี่เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นในขับสี่เป็นพวกรถแบบ
นะ ใช่
พี พี วี ที่มันรถใหญ่ๆบึกบึนแต่บางทีเราก็อยากนั่งแบบหรูหรามากเลยอย่างเงี้ย
พวก อ่า นี่มันออกสไตล์นิ่ม
ใช่ค่ะ
นะ นิ่มนวลเลยนะ นะครับ เนาะ
นะเดี๋ยวมาดูเลยดีกว่าว่าในส่วนโครงสร้างพี่หมูช่วยอธิบายนิดนึงดีกว่าว่ารถของเราเนี่ยมันแน่นแค่ไหนดีกว่ามา
ครับ ก็โครงสร้างนะครับ ข้างหน้าเนี่ยต้องบอกด้วยว่ารูปลักษณ์ของ X-Trail คันนี้ค่อนข้างออกมาดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยหรูหรานะครับ ด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ
ใช่
แอล อี ดี เป็น Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นั้นเหมาะนะครับ เพราะหน้าตามันดูหล่อดูสวยเลย
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวเปิดในส่วนของ
นะ อ่า มาดู มาดูภาย
ห้องเครื่องกันดีกว่า
ไปดูห้องเครื่องนะครับ
ใหม่กลิป
อ่า นะครับ นี่คือเสียงเครื่องยนต์ที่สตาร์ทแล้วนะปุ๋ย
เงียบมาก
เงียบ
เงียบมากค่ะ
นะครับ นะ เป็นเครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ นะ ก็ให้อารมณ์ที่การขับขี่แบบสนุกใช่ไหมปุ๋ย
ใช่ใช่ค่ะได้อารมณ์ขับขี่สนุกด้วยแล้วก็ยังแข็งแรงแล้วก็ทนทานด้วยค่ะ
ครับ
คันนี้นะคะพี่บอกเลยนะรถของปุ้ยเนี่ยที่ให้ปุ้ยให้เปิดดูห้องเครื่องให้ดูพอพอจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าโครงสร้างทุกอย่างนะคะยังอยู่เหมือนเดิมน็อตเน็ตเนี่ยไม่มีขยับแน่นอนเนี่ย confirm เลย
อ่า
นะคะเดี๋ยวไล่เลยในส่วนของเมคอัพต่างๆนะคะพี่หมู
นะครับ ก็ส่วนสำคัญนะครับในเนี่ยที่ให้ดูนี่คือเรื่องของตรงนี้ สิ่งสำคัญของตัวรถเลยนะครับ อันนี้คือเป็นแผ่นเพจนะปุ๋ย
อือฮึ
นะครับ ถ้าเราไปเปิดเจอรถนิสสันและแผ่นเพจเนี่ยไม่มีเหลือเลยเนี่ยแสดงว่ารถเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหามา
อืมอืม
นะครับเนี่ยยืนยันได้ว่าหมุดหมดเหมือนเดิมไม่มีขยับ
อื มโอเคอันนี้นะคะการันตีเลยนะคะ
นะ อันนี้ คุณลูกค้าปลอดภัยเลย
ปลอดภัยได้แน่นอนนะคะเพราะว่าอย่างหนึ่งอ่ะรถของเราทุกคันนะเราก็ยังมีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะหนึ่งปีเต็มเลยเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในกันต่อดีกว่าค่ะ
อ่า ใช่ ครับ
มา ว่าเจ้ารถคันนี้นะคะมันดูหรูหราอะไรขนาดไหนนะนี่เดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะคะ คันนี้นะคะ ด้วยนะคะจริงๆอ่ะ OPTION มันให้อ่ะจัดเต็มมากเลยในส่วนขับสี่เนี่ยภายในมันจะเป็นสีดำนะคะ อ่าเบาะเบอะทุกอย่างนะคะเป็นสีดำหมดเลยอ่ะมาดูนี่ก่อนราคานิดนึงคันนี้นะคะปี สองพันสิบหก นะคะปุ้ยขายนะคะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองจริงๆนะพี่หมูตัวนี้มันออกห้างนะหูยล้านสามกว่านะ
อืม โอ้โห
นี่มันประหยัดไปถึง
ประหยัดไปนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนเลยนะปุ้ย
เออโอ้โหประหยัดไปถึงเจ็ดแสนเลยนะคะเพื่อนๆคะปี
เนาะ
สองพันสิบหก นะไม่น้อยด้วยไม่แค่แสนสองเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆคะ
อ่านะครับ แล้วก็บอกด้วยเลยว่าข้างในนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยเนาะ
เอ้ยดูดูดีโอเค
ดูสำหรับรถราคาประมาณนี้แต่ได้ OPTION ที่มัน
นั่นเลยแหละ
แน่นเลยนะ อ่ะปุ้ยมีมีอะไรบ้าง
ง่ายเลยค่ะที่มือปุ้ยเนี่ยคือพวกพวงมาลัย multifunction ค่ะเพื่อนๆ
อ่า
นะคะมีปุ่มพวกโหมดต่างๆเนี่ยอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
นะครับ
นะคะ
แล้วก็หน้าจอ touch screen นะ บอกเพื่อนๆนะครับว่าอันเนี้ยเรามีแผนที่ด้วยมีเรียบร้อยเลยนะครับนะ
เนอีกด้วย
สามารถใช้งานได้สบายเลย
อะไรยังไม่ได้ใส่อ่าเพราะเราต้องเก็บชิปออก
นะครับอ่าเนี้ย navigator เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยนะคะ
นะครับ แล้วก็ประกอบด้วยแอร์ นะ เป็นแอร์ดิจิตอล นะครับ เราสามารถปรับ เรื่องของอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้เลยนะปุ้ยปุ้ยจะเอาร้อนฝั่งนี้จะเอาเย็น
อืมมีสอง อ๋อเออเลิศนะเลิศเลิศเลิศนี่นี่พี่หมูนี่ที่จะมาตอกย้ำเท้าคดีไปมาขับสี่จริงๆเนี่ยตัวนี้
อ่าได้ อ่า
อ่า
นะครับ
นะคะให้เลือกได้เลยว่าเป็นสองระบบนะคะว่าจะขับสองหรือว่าขับสี่นะคะหรือแบบออโต้เนี่ยสบายๆเลย
ใช่ นะ
ตัวนี้มันพิเศษอีกอย่างหนึ่งพี่หมูก็คือว่าคันนี้นะที่ปุ้ยรู้มาก็คือว่าเบาะไอ้
ครับ
ฝาฝาท้ายด้านหลังเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วย
อ่า
สามารถสั่งงานได้จากตรงนี้ได้เลยอ่ะ เฮ้ย
อ่าขึ้นแล้วเนี่ย
อุ้ย ไปดูกัน คันนี้นะคะได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเหมือนเขาจัดจัดเต็มมาให้เลยเนาะพี่หมูเนาะ
ใช่ ก็ในในราคานี้เราได้ ถ้าถามว่า OPTION ครบไหมค่อนข้างครบเลยนะปุ๋ย
ครบครบห้าเก้าเก้าใช่ไหม
นะครับ ใช่ห้าเก้าเก้า
ปีสองพันสิบหกจุดสิบเจ็ดไม่แค่แสนสองเฮ้ยเออได้เลย
ครับ แล้วก็
ถ้าไปเทียบกับ segment เดียวกันนะราคามันโดดไปกว่านี้มากเลยนะคะ
ใช่ เพราะถ้าถือว่าอันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ที่คุ้มไหมถามว่าคุ้มมากนะปุ๋ย เพราะ
คุ้มคุ้ม
ราคาจากราคาล้านสามเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราขายเท่าไหร่ไม่ถึงหกแสน
ไม่ถึงหกแสนห้าเก้าเก้าเอง
แล้วในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะ ครอบครัวบางครอบครัวไม่ต้องใช้รถถึงสองคันนะปุ๋ย
อืมอืมเนี่ย
ใช้รถได้คันเดียวเลย
ใช่ใช่แล้วก็
นะครับ
บางทีมันก็นั่งได้สามารถนั่งได้ทั้งห้าที่นั่งแล้วก็เจ็ดที่นั่งเลยนะคะพี่หมู
ถูกต้องนะ
นะเดี๋ยวปุ้ยลองจะปิดให้ดู
เนี่ย
อ๋อเห็นไหมง่ายมากเนี่ย
นะผู้หญิงบอบบางอย่างปุ้ยก็ทำได้นะ
อ่า ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
เออนะนี่นะคะตอบโจทย์มากเลยนะคะ ว่าสามารถนั่งทั้งห้าที่นั่งแล้วก็เจ็ดที่นั่งได้เลย
ครับ
แล้วก็เป็นที่แบบว่า OPTION เขาค่อนข้างจัดเต็มเลยเดี๋ยวปุ้ยปิดจากตรงนี้
ใช่
อ่ะ
เนาะ
เออโอเคเนาะเห็นว่าปิดได้ทั้งถึงสามอย่างเลยนะ
ใช่
ทั้งสั่งการทั้งกุญแจรีโมงรีโมทได้หมดเลย
ได้หมดเลย
เออ
นะครับแล้วก็มาด้วยรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างใหญ่ๆนะแล้วก็ เส้นสายเดินพี่ว่าเขาสวยงามนะไม่ว่าจะเป็นด้านหลัง
ใช่ค่ะไฟสวยมาก
ไฟสวยนะแล้วก็ด้านข้างนะครับเนาะ อันนี้มันจะเป็นเกียร์เฉพาะของนิสสันเลยนะตัวตัว
อือฮึ
Xtronic ตัวนี้นะครับนะเป็นเกียร์เจ็ด speed
อืม
นะครับให้แรงม้าเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้าแล้วนะครับเหลือเฟือ
แล้วปุ้ยก็ดูด้วยว่ามันก็ไม่กินด้วยค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันเลยสำหรับขับสี่
ใช่ ใช่
เนาะอยู่ที่โอ้โหมีสิบสองกิโลลิตรอะค่ะเฮ้ยเอาเรื่องนะสิบสองกิโลลิตรถือว่าเยอะมากนะ
คือ ถือว่าเยอะนะเกือบสำหรับเครื่องยนต์
อืม
สองพัน นะเครื่องยนต์เบนซินนะ
อืมขับสี่ด้วยนะคะอืม
ใช่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคันนี้สามารถเติม อี ยี่สิบ ได้สบายๆเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะเติม
นะครับ
อี ยี่สิบได้ด้วยประหยัดแน่นอน
นะเมื่อกี้ปุ๋ยยังไม่ได้ นิดเดียว
อะไรเอ่ย
เรามีกล้องรอบคันด้วย
เออใช่คันนี้นะคะมีกล้องรอบคันเลยแล้วก็แบบว่าเป็นระบบแบบสามร้อยหกสิบองศา
ใช่ สามร้อยหกสิบถูกต้อง
ทั่วทิศทางเลยใช่ใช่เมื่อกี้วิถอยแล้วทีหนึ่งเออ
นะ
ใช่คันนี้โอ้โห OPTION จัดเต็มจริงๆเลยกับราคาแค่ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆและที่สำคัญนะรถของเราตอนนี้นะฟรีดาวน์
ครับ มีดาวด้วย
ฟรีจัด
ครับ
ฟรีโอนโอ้โหฟรีทุกรายการเลยนะคะเพราะว่ายอดจัดเนี่ยไปสืบมาแล้วล้นทุกแบงค์
อ่า ครับ อ่า
ล้นทุกแบงค์เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะอันนี้จริงๆแล้วผ่อนต่อเดือนเนี่ยแค่ประมาณสักหมื่น หมื่นเดียวหมื่นต้นๆหมื่นหนึ่งแค่นั้นเอง
หมื่นแค่นั้นเองนะครับ
น้อยมากๆคุณได้เจ็ดที่นั่งนะคะขนาดใหญ่เลยแล้วก็เป็นรถสปอร์ตด้วยนะคะขับสี่ต่างหากฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนผ่อนแค่หมื่นหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ อืมถือว่าคุ้มนะครับว่าใครใครที่มองหารถเจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัวนะปุ้ยเนาะที่ว่า
เข้าทาง
โอเคเลยอ่ะ ใช้ได้ได้รถใหญ่ด้วยได้ OPTION เต็มด้วยนะครับ
แล้วก็ยังได้รถที่ดีมากๆด้วยเพราะว่ารถของเราอย่างที่บอกกันเนาะว่าเราค่อนข้างจะแบบว่า
อ่า
ตรวจสอบแน่นหนามาก สามสี่ ขั้นตอนเลยกว่าจะเอามานั่งขึ้นขายได้ค่ะแต่เนี้ยอุ่นใจได้แน่นอนเลยถ้าซื้อรถที่เราเนาะเพราะว่าเราจะมีสโลแกนค่ะว่าดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถที่เราได้ค่ะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ นะแล้วก็คือคันนี้ต้องบอกว่าเรามีเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะลูก
ถูกต้องดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย
นะครับสำหรับลูกค้า เนาะ
แค่ สองจุดเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าแค่นั้นเอง
อ่าฮะแล้วก็ผ่อนยาวนานสุดถึงเจ็ดปีได้เลยค่ะ
โอ้โหสบายสบายเลย
อืม สบายๆเลย
นะครับ
นะคะอ่าวันนี้เดี๋ยวเราก็มาสรุปย่อยๆแหละวันนี้เนาะก็มารีวิวคร่าวๆดูให้ดูสำหรับเจ้า Nissan X-Trail คันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณพี่หมูมากๆเลยนะพี่หมูที่มารีวิวเพื่อนเพราะไปรีวิวคนเดียวแล้วเดี๋ยวกลัวเหงาใช่ <laughs> โอเคค่ะงั้นปุ้ยกับพี่หมูขอไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าปุ้ยจะพี่หมูจะมารีวิวเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ครับ ได้ครับผม <laughs> โอเค ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ